ปลาทูสดที่ไปล้างน้ำสะอาดมาแล้วนะคะ แล้วก็มาต้มในน้ำเดือดนะคะ เราใส่ปลาร้าแซ่บไมค์นะคะ ใส่ครึ่งทัพพีไปต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปคั่วให้มันแห้งแล้วหอมๆนะ คั่วจนกว่าจะแห้งนะ พริก 5 เม็ดนะแล้วก็หัวหอมแดง 5 หัว แล้วก็กระเทียมกลีบเล็ก แล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่ 5 กลีบนะคั่วให้หอม คั่วจนกว่าจะหอมนะ เพิ่มนิดหนึ่งใส่น้ำเปล่าเพิ่ม มันเนื่องจากมันแห้งแล้วมันเค็ม กินเค็มไม่ค่อยได้ โขลกพริกกระเทียมนะคะให้ละเอียด โอ้นะแกะปลาทูสดนำไปคลุก นะเราไม่ใช้ปลาทูเค็ม กินก็ยิ่งโซเดียมเยอะดิใช่ไหมคะ ใส่ น้ำปลาร้า อันนี้เราใส่น้ำปลาร้าเยอะนะ ใส่หมดเลย รสมันก็จะนัวๆหน่อยไม่เค็มโดดเกิน ใส่ต้นหอมเราผักชีฝรั่งนี่อร่อยแล้วมันนัวนะเมื่อกี้ชิม มันเพิ่งมันใส่ปลาร้ามันอร่อยแต่ต้องใส่น้ำเยอะหน่อย กินเค็ม หนักๆไม่ค่อยได้เหมือนชาวบ้าน พอดีก็อยากกินนะ แต่ทำไมคิดว่าชาวบ้านเขาตำเค็มจัง เราก็พยายามที่จะลดปริมาณไม่ให้มันเค็ม ก็ประมาณใส่น้ำให้มันรสจืดลง นะคะ ไม่ใส่น้ำปลาเพิ่มได้ยิ่งดีเนี่ยอร่อยอยู่แล้ว ใส่รสชาติใส่ปลาร้าแซ่บไมค์ครึ่งทัพพี มันก็นัวๆอยู่แล้วเพราะเราใช้น้ำเยอะอยู่นะปริมาณเยอะ นะ ก็ไม่ขอปรุงอะไรแล้วกันไม่ขอปรุงน้ำปลาและมะนาว ก็คือรสชาติอย่างเงี้ยมันชอบมากเลย นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันอร่อยและนัวมาก แค่ใส่น้ำปลาร้าแซ่บไมค์ ไปต้ม อร่อย